คุณสุภาพรเป็นครูประถมที่เกษียณแล้ว เธอเป็นที่รู้จักในชุมชนด้วยความทุ่มเทและรอยยิ้มที่อบอุ่น แต่เมื่อ2 ปีก่อน เธอเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาด เธอมักจะลืมชื่อนักเรียนเก่า ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอจำรายละเอียดเกี่ยวกับพวกเขาได้ทุกอย่าง เมื่อไปพบแพทย์ เธอพบว่าระดับน้ำตาลในเลือดสูงผิดปกติ แม้ว่าเธอจะกินอาหารเพื่อสุขภาพและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สิ่งที่ทำให้เธอตกใจยิ่งกว่าคือ เมื่อแพทย์ถามเกี่ยวกับนิสัยการดูแลสุขภาพช่องปาก เธอยอมรับว่าเธอมักจะแปรงฟันเร็วและแรงเพื่อประหยัดเวลา นั่นคือตอนที่เธอได้รับคำเตือนที่น่ากลัว คุณสุภาพรนิสัยการแปรงฟันที่ผิดวิธีอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้สุขภาพของคุณแย่ลง วันนี้เราจะมาสำรวจความจริงที่น่าตกใจ การแปรงฟันที่ไม่ถูกต้อง ไม่ได้ทำให้คุณแค่ปวดฟันหรือมีกลิ่นปากเท่านั้น แต่มันยังสามารถเปิดประตูสู่ปัญหาร้ายแรง เช่น โรคเบาหวาน และการสูญเสียความทรงจำ คุณเคยคิดไหมว่าจุดเลือดเล็กๆ บนแปรงสีฟันหรือกลิ่นปากที่ไม่หอมสดชื่น อาจเป็นสัญญาณของปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น อยู่กับฉันต่อไป เพราะในวิดีโอนี้เราจะเจาะลึกถึงเหตุผลว่าทำไมการกระทำเล็กๆ อย่างการแปรงฟันถึงส่งผลกระทบต่อร่างกายทั้งหมดของคุณ และที่สำคัญกว่านั้นคือ คุณจะปกป้องสุขภาพของคุณได้อย่างไรตั้งแต่วันนี้ คุณพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนมุมมองต่อแปรงสีฟันของคุณมาค้นหาคำตอบกัน ลองนึกภาพปากของคุณเหมือนประตูที่นำไปสู่ร่างกาย ทุกครั้งที่คุณแปรงฟันแรงเกินไป หรือเร็วเกินไป คุณอาจกำลังเปิดประตูนั้นให้กว้างขึ้นโดยไม่รู้ตัว ปล่อยให้แขกที่ไม่ได้รับเชิญ แบคทีเรียอันตราย ไหลเข้ามาในระบบไหลเวียนของเลือด แบคทีเรียเหล่านี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่การทำให้เหงือกอักเสบหรือฟันผุ พวกมันสามารถเดินทางไปได้ไกลกว่านั้น เข้าไปในกระแสเลือด โจมตีอวัยวะสำคัญอย่างสมอง และรบกวนการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของร่างกาย งานวิจัยล่าสุดจากญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาพบว่าแบคทีเรียในช่องปาก โดยเฉพาะชนิดที่ทำให้เหงือกอักเสบ เช่น Porphyromonas gingivalis สามารถกลายเป็นผู้รุกรานเงียบ เมื่อคุณแปรงฟันแรงเกินไป เหงือกจะได้รับบาดเจ็บ ทำให้เกิดรอยขีดข่วนเล็กๆ ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า รอยขีดข่วนเหล่านี้เหมือนทางลับที่อนุญาตให้แบคทีเรียจากปากเข้าสู่กระแสเลือด เมื่อเข้าไปได้แล้ว พวกมันจะปล่อยสารพิษที่เรียกว่า gingipains ซึ่งกระตุ้นให้ร่างกายสร้างสารที่ทำให้เกิดการอักเสบ เช่น ไซโตคินส์ สารเหล่านี้ไม่เพียงรบกวนการทำงานของอินซูลิน ฮอร์โมนที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แต่ยังสามารถข้ามกำแพงป้องกันสมอง ทำให้เซลล์ประสาทเสียหาย และนำไปสู่ปัญหาร้ายแรงอย่างโรคอัลไซเมอร์ ทำไมการแปรงฟันที่ผิดวิธีถึงก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงได้อะตอนนี้มาดูกันลึกๆว่าทำไมการกระทำที่ดูเหมือนง่ายๆ อย่างการแปรงฟันถึงนำไปสู่ผลที่ร้ายแรง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมรอยขีดข่วนเล็กๆที่เหงือกถึงทำให้เกิดปัญหากับร่างกายทั้งหมด ตั้งแต่หัวใจตับไปจนถึงสมอง คำตอบอยู่ที่ว่าร่างกายของเรา ทำงานเหมือนระบบที่เชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น เมื่อส่วนเล็กๆ อย่างเหงือกมีปัญหา มันสามารถก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ได้ เหมือนหินก้อนเล็กๆ ที่ทำให้เรือใหญ่ล่ม เมื่อคุณแปรงฟันแรงหรือเร็วเกินไป โดยเฉพาะเมื่อเหงือกอ่อนแอลงจากอายุ หรือการดูแลที่ไม่ดี คุณอาจสร้างบาดแผลขนาดเล็กโดยไม่รู้ตัว บาดแผลเหล่านี้เล็กจนคุณไม่รู้สึกเจ็บ แต่ใหญ่พอที่จะเป็นประตูให้แบคทีเรียในช่องปากเข้าไปในกระแสเลือด หนึ่งในแบคทีเรียที่อันตรายที่สุดคือ Porphyromonas gingivalis ซึ่งมักถูกเรียกว่าศัตรูเงียบของเหงือก เมื่อแบคทีเรียนี้เข้าสู่กระแสเลือด มันไม่ได้หยุดอยู่แค่การทำให้เกิดการอักเสบ มันปล่อยสารพิษที่เรียกว่า gingipain ซึ่งกระตุ้นให้ร่างกายสร้างสารที่ทำให้เกิดการอักเสบ เช่น TNF alpha และ IL-6 สารเหล่านี้เหมือนผู้ทำลายที่รบกวนการทำงานของอินซูลิน ฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ผลลัพธ์คืออะไร ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นทำให้เกิดความเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน หรือทำให้โรคเบาหวานที่มีอยู่ควบคุมได้ยากขึ้น แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ สารที่ทำให้เกิดการอักเสบเหล่านี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในเลือด พวกมันสามารถข้ามกำแพงเลือด สมอง ชั้นป้องกันตามธรรมชาติของสมอง และโจมตีเซลล์ประสาทโดยตรง งานวิจัยในญี่ปุ่นพบว่าแบคทีเรียจากเหงื่อสามารถกระตุ้นให้ร่างกายสร้างโปรตีนผิดปกติ เช่น แอมิลอยด์เบตาและเทา ซึ่งเป็นตัวการหลักของโรคอัลไซเมอร์ โปรตีนเหล่านี้เหมือนขยะที่สะสมในสมอง ทำลายเซลล์ประสาท และทำให้คุณค่อยๆ สูญเสียความทรงจำอันมีค่า คุณเคยคิดไหมว่าการแปรงฟันอย่างเร่งรีบเพียงครั้งเดียวอาจเป็นจุดเริ่มต้นของผลกระทบที่ยาวนานหลายสิบปี ลองนึกภาพ ถ้าคุณปล่อยให้รอยแตกเล็กๆ บนผนังบ้านไม่ได้รับการซ่อมแซม น้ำฝนจะซึมเข้าไป ทำให้ผนังทั้งหมดผุพัง เหงือกก็เช่นกัน ถ้าคุณไม่ดูแลอย่างถูกวิธี ปัญหาเล็กๆ อย่างเลือดออกที่เหงือก หรือการอักเสบเล็กน้อย อาจกลายเป็นวงจรอันตราย การอักเสบที่เหงือกทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น น้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้นก็เลี้ยงแบคทีเรียทำให้การอักเสบที่เหงือกแย่ลง งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ในประเทศไทยพบว่าผู้ที่มีการอักเสบที่เหงือกเรื้อรังมีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานสูงกว่าผู้ที่มีเหงือกแข็งแรงถึง 2 เท่าน่าประหลาดใจใช่ไหม คุณตรวจสอบเหงือกของตัวเองเป็นประจำหรือไม่ แสดงความคิดเห็นด้านล่าง และบอกฉันหน่อย คุณเคยเห็นเหงือกมีเลือดออกตอนแปรงฟัน หรือรู้สึกว่าลมหายใจไม่สดชื่น แม้จะทำความสะอาดอย่างดีแล้วหรือไม่ จะปกป้องเหงือกและสุขภาพโดยรวมได้อย่างไร ตอนนี้เมื่อคุณเข้าใจแล้วว่าทำไมการแปรงฟันที่ผิดวิธีถึงเป็นอันตราย มาดูวิธีแก้ไขเพื่อปกป้องสุขภาพของคุณกัน ข่าวดีคือ คุณสามารถหยุดวงจรอันตรายนี้ได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่มีประสิทธิภาพ สิ่งแรกและสำคัญที่สุดคือเปลี่ยนวิธีการแปรงฟัน ลืมการแปรงฟันแบบเร่งรีบและรุนแรงเหมือนกำลังขัดพื้นไปได้เลย ให้คิดว่าการแปรงฟันเป็นศิลปะของการดูแลร่างกาย ที่ต้องการความนุ่มนวลและพิถีพิถัน ขั้นตอนที่ 1 เลือกแปรงสีฟันที่เหมาะสม เลือกแปรงสีฟันที่มีขนนุ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบที่มีปลายขนกลม เพื่อหลีกเลี่ยงการทำร้ายเหงือก งานวิจัยพบว่าแปรงสีฟันที่มีขนแข็ง หรือแข็งปานกลางอาจทำให้ฟันสึกและเหงือกบาดเจ็บได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะในผู้ที่มีอายุมากกว่า 40 ปี เมื่อเหงือกเริ่มอ่อนแอลง ขั้นตอนที่ 2 แปรงฟันช้าๆ และถูกวิธี แทนที่จะขัดไปมาอย่างกับกำลังเลื่อยไม้ ให้วางแปรงสีฟันทำมุม 45 องศากับแนวเหงือก ซึ่งเป็นจุดที่ฟันและเหงือกสัมผัสกัน ขยับแปรงสีฟันเบาๆ เป็นวงกลมเล็กๆ หรือสั่นเบาๆ โดยโฟกัสที่ฟัน 1-2 ซี่ในแต่ละครั้ง ใช้เวลาอย่างน้อย 30 วินาทีสำหรับแต่ละส่วนสีของปาก รวมทั้งหมดประมาณ 2-3 นาทีสำหรับกระบวนการทั้งหมด ลองนึกภาพว่าคุณกำลังลูบคลำสิ่งของมีค่า ไม่ใช่ขัดคราบสกปรกที่ฝังแน่น สิ่งนี้ช่วยกำจัดคราบพลัคโดยไม่ทำร้ายเหงือก ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบผลลัพธ์ หลังจากแปรงฟัน ส่องกระจกและตรวจดูว่าเหงือกแดงหรือมีเลือดออกหรือไม่ หากมีนั่นเป็นสัญญาณว่าคุณต้องนุ่มนวลกว่านี้ หรือไปพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสอบอย่างละเอียด เคล็ดลับเล็กๆ ใช้กระจกเล็กเพื่อดูบริเวณฟันกราม ซึ่งเป็นจุดที่คราบพลัคสะสมได้ง่ายที่สุด คุณกำลังแปรงฟันอย่างถูกวิธีหรือไม่ ลองท้าทายตัวเองวันนี้ คืนนี้เมื่อคุณแปรงฟันให้เปิดนาฬิกาจับเวลา และใช้เวลา 2 นาทีเต็มเพื่อแปรงให้ถูกวิธี จากนั้นแสดงความคิดเห็นด้านล่างและแชร์ความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกถึงความแตกต่างหรือไม่ อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เหล่านี้สามารถเป็นกุญแจสำคัญในการปกป้องไม่เพียงแค่เหงือกของคุณ แต่ยังรวมถึงความทรงจำและสุขภาพหัวใจของคุณด้วย คุณเข้าใจวิธีการแปรงฟันช้าๆ นุ่มนวลเพื่อปกป้องเหงือกและป้องกันแบคทีเรียเข้าสู่ร่างกายแล้ว แต่แค่แปรงฟันอย่างถูกวิธีเพียงพอหรือยัง คำตอบคือยังไม่พอ เพื่อเปลี่ยนปากของคุณให้เป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่ง คุณต้องรวมนิสัยง่ายๆ แต่มีประสิทธิภาพสูงเข้าไปด้วย ลองนึกถึงการดูแลช่องปากเหมือนการสร้างกำแพงเมืองที่แข็งแกร่ง ซึ่งทุกอิฐคือการกระทำเล็กๆ ที่ช่วยปกป้องสุขภาพโดยรวมของคุณ เคล็ดลับที่ 1 ใช้ไหมขัดฟัน วีรบุรุษเงียบ คุณรู้หรือไม่ว่าแม้จะแปรงฟันอย่างดีแค่ไหน ยังมีพื้นผิวฟันถึง 40% ที่แปรงสีฟันเข้าไม่ถึง นั่นคือช่องว่างระหว่างฟัน ที่เศษอาหารและแบคทีเรียชอบหลบซ่อน การใช้ไหมขัดฟันอย่างน้อยวันละครั้ง โดยเฉพาะก่อนนอนจะช่วยกำจัดคราบพลัคและแบคทีเรียในบริเวณที่เข้าถึงยาก วิธีทำง่ายมาก ใช้ไหมขัดฟันยาวประมาณ 40 ซม พันรอบนิ้วมือทั้งสองข้าง ค่อยๆ สอดเข้าไปในช่องว่างระหว่างฟันและขยับขึ้นลง ทำช้าๆ อย่าดึงแรงเพื่อหลีกเลี่ยงการทำร้ายเหงือก งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดลในประเทศไทย พบว่าผู้ที่ใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำ ลดความเสี่ยงต่อการอักเสบที่เหงือกได้ถึง 50% เมื่อเทียบกับผู้ที่แค่แปรงฟัน เคล็ดลับที่ 2 บ้วนปากอย่างชาญฉลาด หลังอาหารทุกมื้อให้บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเกลือ เจือจาง เกลือ 1-4 ช้อนชาต่อน้ำอุ่น 200 มล. น้ำเกลือไม่เพียงช่วยกำจัดแบคทีเรีย แต่ยังช่วยบรรเทาอาการอักเสบที่เหงือกแต่ต้องระวัง อย่าผสมน้ำเกลือเข้มข้นเกินไป เพราะอาจระคายเคืองได้ เคล็ดลับเล็กๆ อีกอย่าง คือใช้ยาสีฟันหรือน้ำยาบ้วนปากที่ไม่มีแอลกอฮอล์ เพราะแอลกอฮอล์อาจทำให้ปากแห้ง สร้างโอกาสให้แบคทีเรียเติบโต คุณบ้วนปากหลังอาหารเป็นประจำหรือไม่ ลองท้าทายตัวเอง ในอีก 3 วันข้างหน้า ลองบ้วนปากด้วยน้ำเกลือเจือจางหลังอาหารทุกมื้อ และสังเกตว่าเหงือกของคุณรู้สึกสบายขึ้นหรือไม่ แชร์ผลลัพธ์ในช่องแสดงความคิดเห็นนะ เคล็ดลับที่ 3 นวดเหงือกความลับที่น้อยคนรู้ นี่คืออาวุธลับที่หลายคนมองข้าม การนวดเหงือกด้วยนิ้วที่สะอาด 1-2 นาทีทุกวันสามารถกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ช่วยให้เหงือกแข็งแรงขึ้น และต้านแบคทีเรียได้ดีขึ้น วิธีทำง่ายมาก หลังจากแปรงฟัน ใช้นิ้วชี้ที่สะอาดนวดเป็นวงกลมเบาๆบนเหงือก โดยโฟกัสที่บริเวณใกล้โคนฟัน ใช้แรงพอประมาณเหมือนกำลังนวดให้คนที่คุณรัก สิ่งนี้ไม่เพียงช่วยให้เหงือกแข็งแรง แต่ยังให้ความรู้สึกผ่อนคลายอย่างน่าประหลาดใจ คุณเคยลองนวดเหงือกหรือยัง เริ่มวันนี้เลย และสัมผัสความแตกต่าง รู้จักและจัดการสัญญาณอันตราย ตอนนี้มาลองตรวจสอบกันว่าเหงือกของคุณกำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือหรือไม่ การอักเสบที่เหงือกไม่ได้ทำให้เจ็บชัดเจนเสมอไป ดังนั้นหลายคนจึงมองข้ามจนกว่าปัญหาจะร้ายแรง ต่อไปนี้คือสัญญาณเตือน 3 อย่างที่คุณต้องใส่ใจ เหงือกแดงหรือมีเลือดออกเมื่อแปรงฟัน หากคุณเห็นเลือดบนแปรงสีฟันหรือในอ่างล้างหน้า นั่นเป็นสัญญาณว่าเหงือกกำลังบาดเจ็บ อย่าคิดว่าแค่เลือดออกนิดหน่อยแล้วปล่อยผ่าน เพราะนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของวงจรการอักเสบ ลมหายใจมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่อเนื่อง หากคุณแปรงฟันอย่างดีแล้ว แต่ยังรู้สึกว่าลมหายใจไม่สดชื่น หรือคนใกล้ตัวบ่นเรื่องกลิ่นปาก นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าแบคทีเรียสะสมในปากมากเกินไป รู้สึกเหนื่อยง่าย หรือระดับน้ำตาลในเลือดไม่คงที่ หากคุณรู้สึกอ่อนเพลียบ่อยๆ หรือแพทย์เตือนว่าระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ ให้ตรวจสอบเหงือกทันที งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์พบว่าการอักเสบที่เหงือกเรื้อรัง อาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นถึง 15% ในผู้ที่มีความเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน หากคุณพบสัญญาณเหล่านี้ อย่าตื่นตระหนก เริ่มลงมือทำทันที ขั้นแรก เปลี่ยนไปใช้การแปรงฟันอย่างนุ่มนวล ด้วยแปรงขนนุ่มและใช้ไหมขัดฟันตามที่แนะนำ หากอาการไม่ดีขึ้นภายใน 5-7 วัน หรือหากเหงือกบวมเจ็บหรือมีหนอง ให้รีบนัดพบทันตแพทย์ทันที ทันตแพทย์สามารถทำความสะอาดลึก ขูดหินปูนเพื่อกำจัดแบคทีเรียที่ฝังแน่น สิ่งสำคัญคืออย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กๆ กลายเป็นปัญหาใหญ่ คุณกำลังเห็นสัญญาณเหล่านี้หรือไม่ แสดงความคิดเห็นและบอกฉันหน่อย ฉันอยากฟังเรื่องราวของคุณ คุณเดินทางมากับฉันถึงจุดนี้ และฉันเชื่อว่าคุณกำลังถือกุญแจสู่การเปลี่ยนแปลงสุขภาพของคุณ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ การดูแลเหงือกอย่างถูกวิธี ลองนึกดู เพียงแค่ 2-3 นาทีต่อวัน คุณไม่เพียงแค่รักษาฟันให้แข็งแรง แต่ยังปกป้องหัวใจ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และรักษาความทรงจำอันมีค่ากับครอบครัว งานวิจัยจากญี่ปุ่นพบว่า ผู้ที่ดูแลเหงือกอย่างดี มีความเสี่ยงต่อการสูญเสียความทรงจำลดลง 30% เมื่อเทียบกับผู้ที่ละเลย นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ใหญ่พอให้คุณเริ่มต้นวันนี้หรือ ให้การดูแลช่องปากเป็นนิสัยแห่งการรักตัวเอง คืนนี้เมื่อยื่นหน้ากระจกจับแปรงสีฟันขนนุ่ม ใช้เวลา 2 นาทีเต็ม เพื่อแปรงฟันอย่างนุ่มนวล ใช้ไหมขัดฟัน และลองนวดเหงือก นึกถึงคนที่คุณรัก พ่อแม่ พี่น้อง หรือเพื่อนที่อาจยังไม่รู้ถึงความสำคัญของเรื่องนี้ หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ให้พวกเขา และแสดงความคิดเห็นเพื่อแชร์นิสัยการดูแลช่องปากของคุณ คุณจะเริ่มจากอะไร แปรงสีฟันใหม่ ใช้ไหมขัดฟัน หรือไปพบทันตแพทย์ บอกฉันหน่อย อย่าลืมกดสมัครสมาชิกและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่ใช้ได้จริงจากช่องของเรา สุขภาพของคุณเริ่มจากสิ่งเล็กๆ และวันนี้คุณได้ก้าวไปหนึ่งก้าวที่สำคัญ ดูแลเหงือก ปกป้องร่างกาย และใช้ชีวิตที่แข็งแรงและสมบูรณ์ ร่วมกัน เราจะทำให้ทุกวันเป็นวันที่สุขภาพดีขึ้น พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า